ก่อนเข้าไปดูในเกมนะครับ ใครไม่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันเนี่ยฝากกดให้กันด้วยนะครับ ส่วนใครที่ดูมานานแล้วไม่กดนะฮะใจร้ายมากๆเลยนะฮะดูทริคแล้วยังไม่กดให้กันอีก อย่าลืมนะครับ กดให้กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ โอเคครับผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ในเกมนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนเล่นคุณแม่นะครับ ซึ่งคุณแม่เนี่ยมันเล่นได้ทั้งป่าแล้วก็เลนกลางนะครับ ซึ่งจริงๆเนี่ยถ้าเลนที่เหมาะสมเนี่ยมันก็ควรจะเป็นเลนกลางนะครับ ไม่ใช่ป่า แต่ว่าเราก็มาเล่นสนุกๆนะครับ มาแนะนำ skill วิธีเล่นของตัวอิลูเมียให้คนดูได้รู้กันว่า ตอนนี้นะครับ mage ที่เก่งที่สุดใน เกมนี้คืออิลูเมียนะครับ ไม่ใช่ดีแลกไม่ใช่กาลีไม่ใช่คิกซี่นะครับ ตอนนี้อิลูเมีย buff ขึ้นมาโหดมากนะครับ skill นะครับอธิบายง่ายๆ passive ของอิลูเมียเนี่ยจะทำงานต่อเมื่ออิลูเมียโจมตีไป 2 ครั้ง เอ้ยใช้ skill ไป 2 ครั้งนะครับ ไม่ว่าเราจะใช้ skill 1 2 หรือ 3 ถ้าเราใช้ skill ไป 2 ครั้งเมื่อไหร่เนี่ย skill 1ของอิลูเมียมันชื่ออะไรนะ DY อะไรสักอย่างนะครับ skill 1ของอิลูเมียมันจะเป็นเม็ดใหญ่ขึ้นแล้วจะยกศัตรูขึ้นไปทุกการโจมตีที่แบบปาดไปอะนะครับ มันจะ stun ยาวๆเลย มันคือการ buff ขึ้นมานะครับ แล้วก็ skill 1ของอิลูเมียเนี่ยไอ้ skill แรกปาไปเล็กๆโง่ๆเนี่ยนะครับ ตอนแรกเนี่ยนะครับปาไปมันจะโดนเฉยๆ แต่ว่าตอนนี้รู้สึกว่ามันจะติด bug อยู่นะครับ ซึ่งทำให้ปา skill 1แบบโง่ๆไปทำให้ฮีโร่นะครับ ย้ำนะว่าฮีโร่จะติด stun นะครับ คือปาเม็ดเล็กไปก็ stun แล้ว แต่ว่ามันจะแบบเหมือนไม่ขึ้น stun อาจจะแบบเดินไม่ได้อะไรประมาณเนี้ยนะครับ คนที่เคยโดนก็น่าจะรู้ดีนะว่ามันเจ็บปวดทรมานแค่ไหนนะครับสำหรับตัวละครตัวนี้ skill 2อิลูเมียง่ายๆ ก็คือ สะบัดคนที่อยู่ข้างๆออกไปนะครับ ถ้าสะบัดโดนอิลูเมียจะวิ่งเร็วขึ้น 30% นะครับ เป็นเวลากี่วิวะผมก็จำไม่ได้เหมือนกัน <laughs> เอาว่าประมาณนี้นะครับ ulti ก็ Cataclysm ยัดหัวตุ้มนะฮะ เนี่ยอิลูเมียมันเล่นง่ายมากนะ ดู skill มันจ่ายปั๊บปั๊บปั๊บพัดไปจ่าย แล้วก็คือ skill มันพอบอกให้หยุดมันหยุดนะฮะเนี่ยหยุดนะครับพอบอกให้หยุดมันหยุดหยุดหมดนะครับหยุดแบบไม่ได้ทำอะไรนะครับแล้วก็ skill 2อิลูเมียเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เพนรังเกียจที่สุดตั้งแต่ผมเล่นมานะครับคือเพนเนี่ยเวลาเข้าไปตีเรารู้อยู่แล้วว่าการเล่นของเพนนะครับเพนต้องใช้ skill แล้วก็ตีจังหวะที่ตีเนี่ยถ้าเพนโดน stun เพนก็จะหยุดตีนะครับ damage ก็จะไม่ขึ้นนะครับหรือว่าเพนโดน skill 1แบบโง่ๆก็จะหยุด skill 1แบบขั้นอัปเกรดก็จะหยุดโดน skill 2ก็จะหยุดโดน ulti ก็จะหยุดคือหยุดหมดเลยนะครับหยุดแบบไม่มีอะไรมากั้น นะครับโอเคประมาณนี้เนาะก็ skill จ่ายๆไปฟาร์มไปนะครับฟาร์ม2กองได้ด้วยสำหรับตัวของอิลูเมียนะครับนี่ยัดมา2กองหล่อเท่ตะมุตะมินะฮะอ่ะประมาณนี้เห็นไหมว่ามันเป็นตัวที่ฟาร์มเร็วสนุกเหมือนกันนะครับถ้าเอาไปเล่นก็แนะนำให้เล่นกับเพื่อนแล้วกันอิลูเมียป่านะครับแต่แผ่นนี้จริงๆเอาไปเล่นอะไรได้หมดอะนะครับ เนี่ยดูฮะซัดไปเรียบร้อยสวยๆมันไม่แน่ใจเหมือนกันทำไมมันหยุดไม่อยู่นะครับสำหรับการขัดเพนในการใช้ skill หนึ่ง skill หนึ่งแบบไม่ติด passive นะครับมันขัดไม่ได้นะครับแต่ถ้าเป็นหนึ่งแบบติด passive เนี่ยยังไงก็ลอยฮะลอยยับยับแน่นอนครับ ดูนะตัวเราแบบ skill แบบเนี่ยเราจะจ่าย skill หนึ่ง skill สองก็ได้นะครับเพราะว่ามันบอกว่าถ้าเราใช้ skill 2ทีเนี่ย skill หนึ่งมันจะเด้งขึ้นมาเลยนะครับแบบที่ผมใช้เนี่ยแล้วก็เวลาใช้ skill ไปหนึ่งครั้งเนี่ยมันจะเก็บ stack เลยนะครับมันจะแบบ stack ไม่หายไปคือแม่งดีมากนะครับสำหรับตัวละครตัวนี้ stack ไม่หายอ่ะก็คือต่อให้เราใช้ skill ไปหนึ่งครั้งแล้วเรารอจะใช้อีกครั้งใช่ป่ะเราก็รอ cooldown ก่อนนะครับรอ cooldown ให้ skill จะมาอะไรเงี้ยผลักนะครับผลักปาปัดผลักปาปัดผลักไปนะครับ ไอเทมก็ออกไปลด cooldown ก็จะดีนะครับสำหรับตัวละครอิลูเมียนะเพราะว่า อย่างที่เห็นมันจ่าย skill แบบถี่มากนะครับเนี่ย1 1 2ปัดปัดเดินสวยๆนะฮะผมเกลียดท่าเดินมันมากเลยมันดูเลิศเชิดหยิ่งมากเลยท่าเดินมันเนี่ย เดินชิวเกินนะครับก็ rune ที่ออกมาเป็นสปิริตเพราะอยากให้มันวิ่งเร็วเนี่ยแหละครับตัวละครของมันโดยปกติแล้วจะวิ่งช้ามากๆนะครับเหมาะกับการเป็น mage แผงหลังแต่ด้วยความที่มันไม่เหมาะกับนิสัยผมเป็นพวกชอบแบบยืนแนวหน้าอะไรเงี้ยนะครับเพราะงั้นเนี่ยเวลาเข้าไปเนี่ยผมจะออกมายากนะครับผมก็เลยต้องออกไอเทมพวกนี้นะครับออก rune พวกเนี้ยนะครับมาทำให้ตัวละครเราวิ่งเร็วขึ้นนะครับ <coughs> แล้วก็วิธีเล่นอิลูเมียหลายคนงงเฮ้ยพี่มันเล่นยังไงตัวเนี้ยนะครับง่ายๆเลยครับยืนปา skill โง่ๆอยู่ข้างหลังครับแค่นั้นเลยครับปา skill หนึ่ง skill หนึ่งมาอีกรอบนะครับเป็น passive ก็จับปาต่อนะครับพอเข้ามาใกล้กด skill 2สะบัดออกอย่ามายุ่งกับอีฉันแค่เนี้ยนะครับง่ายจัด <laughs> บอกเลยว่าง่ายจะจัดนะครับจริงๆผมเล่นอิลูเมียเป็นตาแรกเหมือนกันใน stream ที่เล่นอันนี้นะครับแต่ว่าผมเล่นตาแรกก็แบบเล่นได้ละเล่นตาแรกตาที่2ตาที่3คือตัวละครมันโกงจริงๆนะครับสำหรับพวกตัวละครที่แบบโกงแบบเนี้ยนะครับเราไม่จำเป็นต้องมีความรู้อะไรมากแล้วก็ตัวเนี้ยนะครับคือ skill มันเข้าใจง่ายอยู่แล้วนะครับดูจาก skill เนี่ยยัด skill ให้ครบ2ครั้ง skill 1จะเป็น skill 1พิเศษแล้วก็จะแบบไม่มี cooldown จะใช้ย้ำได้เห็นปะนะครับก็สนุกดีนะครับสำหรับตัวละครตัวนี้ ยัดรัวๆนะครับยัดรัวๆ skill พอมีใครจะเข้ามาก็ปา skill 1หยุดไว้ขัดไว้พอเขาจะเข้ามาใกล้เราก็ เปิด skill 2ผลักนะครับแต่ว่าการผลักของอิลูเมียเนี่ยนะครับมันมีผลกับหลายตัวแต่บางครั้งเนี่ยเราจะผลักตัวของเพนเวลาเพนใช้ ulti พุ่งเข้ามาเราต้องผลักจังหวะที่ถูกต้องนะครับบางครั้งผลักผิดจังหวะเนี่ยเพนที่เพิ่งพุ่งมาถึงเนี่ยมันก็ไม่กระเด็นนะครับเราต้องเลือกจังหวะดีๆด้วยนะครับ ไอเทม late game ขาย Boomstick ทิ้งก็ได้นะครับ เพราะว่า Boomstick เท่าที่เห็น มันจะบอกว่าไอเทมคือ damage ของเราอาจจะลดลงนะครับ ต่อเมื่อแบบ damage เวทถึง 500 ป่ะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ เพราะงั้น late game ขาย Boomstick ทิ้งแล้วออกอย่างอื่นก็ได้นะครับ หรือจะเน้น Boomstick ก็ได้นะครับ ส่วนรองเท้าลด cooldown นี่ แล้วแต่เลยว่าสมมุติว่าเรามี buff ฟ้าแล้วเป็น late game มากๆ แล้วเราขายรองเท้าทิ้งไปออก Holy of Holy หรือว่าสมุดสีเขียวก็ได้นะครับ เร่งความแรงขึ้นไปอีกทำให้เราแบบเดินเชิดเชิดเดิดเดิดปา skill โป๊ะปะโป๊ะปะโป๊ะปะแค่นั้น late game เกิดนะครับ ให้เพื่อนไปบวกกันก็ได้ เรายืนโง่ๆอยู่ที่บ้าน พอเพื่อนบอกเฮ้ย ulti เรากด ulti ตุ่มแค่นั้นไฟพังไฟระเบิดหมดนะครับ เพราะ ulti ของอิลูเมียหลายคนก็คงรู้ความน่ารำคาญหน้าด้านของมันอยู่แล้วนะครับแบบเนี้ยพอเขาไปยืนอยู่เยอะๆนะครับ ถ้าเพื่อนเรียกปุ๊บกดปั๊บตกนะครับ ติด stun ไปจบนะครับ ง่ายๆ แล้วก็เราก็เข้า fight มายืนปา skill โง่ๆฮะ เข้า fight แล้วยืนปา skill ฮะยืนโซนครับ ยืนโซน ยืนผลักนะครับ ยืนผลัก ยืนปัด ยืนผลัก ยืนปัด คือมัน ตัวมันผมใช้คำว่าค่อนข้างที่จะเกรียนนะครับ ใน patch นี้ขึ้นชื่อว่าเป็น mage ที่โกงที่สุดดีแลกไม่ต้องแบนแล้วนะครับ ตอนนี้ย้ำนะ ไปแบนอิลูเมียดีกว่านะครับสำหรับตัวละครแก้ทางอิลูเมียเท่าที่ผมเคยเห็นนะครับผ่านๆมีคนหยิบกาลีไปแก้ทางอิลูเมียเพราะว่ากาลีเนี่ยระยะมันไกลกว่าอิลูเมียนะครับหมายถึงว่าระยะ ulti เนี่ยมันไกลกว่าอิลูเมียแต่ว่าก็ต้องเล่นให้ช่ำๆนะครับสำหรับคนที่จะเอากาลีมาแก้อิลูเมียนะครับ แต่ว่าในวง fight เอาจริงๆก็ตัวสู้อิลูเมียมันมีน้อยนะครับสำหรับอิลูเมียใน patch นี้นะครับจาก skill ที่เราเห็นเนี่ยดูผมเล่นเนี่ยตัวผมแทบที่จะไม่ต้องไปรับ damage อะไรเลยก็แค่ยืนอยู่ข้างหลังเพื่อนให้เพื่อนยืนโซน damage นะครับส่วนเราก็ปา skill ครับ ส่วนเราก็ปา skill เนี่ยเห็นเพื่อนบวกอยู่ข้างล่างปุ๊บผมก็ยัด ulti Cataclysm ใส่ไปเพื่อเสริม damage นะครับ พลังแฝง Holy Thunder เราเนี่ยถ้ายัด ulti โดนหัวศัตรูเนี่ยปึ้งมันก็จะ ใช้แสดงผลเลยนะครับถึงจะอยู่ไกลแค่ไหนก็ตามนะครับก็เป็นข้อดีอีกอย่างนะครับของอิลูเมียเหมือนกันเนาะ ก็เล่นเป็นพลังแฝงโป๊พวกนี้แหละครับใครเข้ามาใกล้ก็โดนหมดอะนะครับ skill 2ย้ำอีกครั้งหลายคนคงคิดว่าเป็นผลักเฉยๆแต่ว่ามันผลักแล้วถ้าศัตรูอยู่ใกล้ๆเนี่ยนะครับมันจะผลักเราได้ความเร็วในการเคลื่อนที่ด้วยนะครับก็ถือว่าดีมากๆเลยนะ คือมันน่ารำคาญอะตัวเนี้ยจะเข้ามาใกล้ก็โดนผลักอันเนี้ยผมผลักปิดจังหวะเห็นปะตายเลย <laughs> คือถ้าเราไม่มี skill หยุดเขาแล้วแล้วเขาเข้ามาเนี่ยตายแน่นอนนะครับพอสั่งให้หยุดเขาไม่หยุดนะฮะเราก็ตายไปตามระเบียบนะครับไอเทมที่ผมมองว่า หลายคนชอบแบบออกสลับกันนะครับก็จะเป็น Agony นะครับกับ ในส่วนของ Boomstick Agony เนี่ยมันจะลดเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดนะครับจาก damage เวทที่เราใช้ไปนะครับส่วน Boomstick มันจะตุ้มเดียวนะครับแต่ถามว่าออกรวมกันได้ไหมผมมองว่าออกได้นะครับก็ work อยู่เหมือนกันนะ ตัวเราเนี่ยเดินเชิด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 นะครับ คือเอาจริงๆมันเป็นตัวที่เล่นสนุกนะครับแล้วผมก็อยากให้หลายๆคนลองเปิดใจกับตัวละครนี้นะครับเพราะในอนาคตเนี่ยเดี๋ยวมันจะโดน nerf แล้วนะครับก็อยากให้ลองเล่นมันดูก่อนที่มันจะโดน nerf นะครับสำหรับตัวนี้โกงมากๆจริงๆนะครับไม่ได้ล้อเล่นไม่ได้ปั่นนะครับคือเก่งจริงๆตอนนี้ rank สูงๆถ้าใครอยู่ rank สูงๆเนี่ยคงรู้ว่าแบบไอตัวเนี่ยแม่งต้องแบนนะครับไม่แบนก็คือ first pick นะครับไม่ first pick ก็คือทีมเรางานเข้าแล้วนะครับจะโดนยกโดนตันโดนขัดโดนสะบัดโดนเต็มไปหมดนะครับแล้วตัวละครที่เกลียดอิลูเมียมากๆก็จะเป็นพวก assassin ที่เข้ามาล้วงนะครับเช่นตัวอะไรบ้างนะครับเช่นมูลาดที่จะพุ่งเข้ามา Time Surge หรือพุ่งเข้ามา Dimension Slash แล้วโดน skill ขัดนะครับมันจะหยุดแบบไม่มีอะไรกั้นหยุดแบบตายห่าคาวงนะครับหรือว่าคิวเลนที่เกลียดที่สุดนะครับแล้วก็เพนก็เกลียดเหมือนกันนะครับด้วงก็เกลียดนะครับ คือตัวละครที่จะเข้าถึงตัวเกลียดหมดเลยจังหวะเนี้ยผมรีบไป <laughs> คือผมรีบไปผมรีบที่แบบสะบัดไปหน่อยนะครับจริงๆรอแป๊บหนึ่งก็น่าจะได้แต่เขาน่าจะกดล้างว่าผมจำ ถ้าดูไม่ผิดจังหวะเนี้ย เมื่อกี้ถ้าลองย้อนกลับไปดูนะครับจังหวะที่เพนฟันผมกด skill 2พอดีนะครับ damage เพนจะไม่ถึงตัวผมนะครับแล้วก็เวเลสก็เหมือนกัน damage เวเลสก็ไม่ถึงแบบคือมันไม่ถึงนะถ้ามันโดนสะบัดนะครับ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะคุ้มค่านะครับกับการหยิบอิลูเมียมาใน first pick ตอนนี้นะครับแนะนำเลยว่าหยิบเถอะ ulti เนี่ยกดเล่นดูได้เลยเขาอยู่ไหนกันนะกดสมมุติว่าเราจะเอา Dark Slayer นะครับแล้วทีมเขาไม่รู้อยู่ไหนเราก็เปิด ulti ตุ้ม เห็นละเห็นเลยทั้ง map ว่าทีมเขาอยู่ตรงไหน support ก็เล่นง่ายขึ้นนะครับ support ก็จะเห็นแล้วเฮ้ยอ๋อมันอยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวไปยืนดักตรงนี้เพราะว่าทางที่มันจะมาอาจจะมาทางนี้อะไรเงี้ยนะครับมันก็ทำให้ทีมเล่นง่ายขึ้นมากๆนะครับก็แนะนำเนาะ สำหรับใครที่สงสัยนะครับเกี่ยวกับอิลูเมียเพิ่มเติมก็คอมเมนต์สอบถามกันมาได้หรือว่าผมอาจจะอธิบายตรงไหนไม่ชัดเจนก็คอมเมนต์บอกกันมาได้เหมือนกันนะครับเผื่อหลายๆคนแบบอยากเข้าใจมากขึ้นนะครับ ก็เป็นตาที่อันนี้ผมเล่นใน stream ประมาณ4เกมนะครับแต่จริงๆอ่านแค่ข้อมูล skill อ่ะมันก็เข้าใจแล้วนะเพราะ skill มันง่ายมากนะครับสำหรับอิลูเมียใช้ skill 2ครั้งอ่ะจะ1 2แล้วก็ใช้1ได้อีกรอบเลยนะครับหรือว่าจะ1 3ก็ใช้1ได้อีกรอบหรือว่าจะ2 3แล้วใช้1ได้นะครับก็แล้วแต่นะครับแต่แนะนำให้ใช้1 1ติดติดกันนะครับมันจะดีนะครับแบบ passive เด้งไม่ใช่ passive passive เด้งรัวๆเนี่ย stun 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 ยก stun ยก stun ยกเนี่ยนะครับ ยืนห่างๆรอเพนกระโดดเข้ามานะครับตัวเราอย่าไปยืนห้าวมากนะครับไม่งั้นจะเป็นเป้านิ่งนะครับแล้วก็จะโดนเขาฆ่านะครับ ถึงว่าตัวเราเนี่ยจะน่ารำคาญแค่ไหนมี damage มากแค่ไหนนะครับ ตัวเราก็ยังแพ้ตัวล้วงอยู่ดีเพราะว่าตัวเราเนี่ย damage เยอะแล้วนะครับมี CC มี stun เยอะแล้วนะครับ ดู CC stun damage มันเยอะนะครับ แต่สิ่งที่เราไม่มีคือเลือดนะครับคือเลือดเราจะน้อยมากแต่ว่าถ้าเทียบกับดีแลกก็ยังเยอะกว่าอยู่ดีแหละนะครับแล้วถามหาความป่วนความกวนตีนผมว่าอิลูเมียก็ไม่ได้แพ้ดีแลกเลยนะครับถือว่าดูดีกว่าดีแลกด้วยซ้ำในตอนนี้นะ ดูผมกด skill 1 skill 2เล่นรัวๆเลยนะครับลด cooldown 40% แทบที่จะเหมือนกับไม่มี cooldown skill เลยคือ skill ใช้ได้เรื่อยๆเลยก็แค่ปั่นใช้ปัดใช้ปลาไปนะครับ เขาบอกเทนสุดอะนะฮะคือเทนมันไปยืนแทงให้ผมไงนะครับไปยืนรับหน้าให้นะครับผมก็เล่นง่ายแบบเนี้ย ปาดไปนะครับสะบัดปาดสะบัดปาปาดสะบัดปาแค่ตัวเราไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับปาดสะบัดปาเด้งเด้งดึงเด้งดึงเด้งดึงคือแบบเนี้ยนะครับไม่ต้องคิดอะไรมากยืนข้างหลังยืนโป๊กไว้นะครับถ้าจะโดนแบบมีพวกล้วงเข้ามาเราก็เก็บ skill 2ไว้อย่าสะบัดเล่นแบบผมนะครับเพราะว่าเกมเนี้ยเพนมันตายไปแล้วนะครับถึงเพนจะไม่ตายผมก็ยังใช้ skill สะบัดเล่นตามปกติอยู่ดีแหละเพราะผมคิดว่าเขาน่าจะล้วงไม่ได้นะครับ แม่เองผมชอบนะผมชอบมากเลยตัวเนี้ยตอนแรกผมก็ไม่คิดจะเล่นหรอกแต่พอลูกเพจว่าเฮ้ยพี่เล่นให้ดูหน่อยเราก็ลองเล่นดูเฮ้ย แม่งโหดจังวะแต่จริงๆแนะนำนะว่าไม่ควรเอามาป่านะครับเอาไปยืนเลนจะดีกว่านะครับมันจะแบบ ช่วยทีมได้ดีกว่านะครับยืนป่าให้เป็นหน้าที่ของพวก assassin หรือว่าพวก carry จะดูดีกว่าเนาะ ดู skill ฮะใช้เรื่อยๆใช้รัวๆใช้นัวๆไปได้เลยนะครับ ยัด1ยัด1กด2เล่นนะครับยัด1ยัด1นะครับยัด1กด2ยัด1เนี่ยเห็นไหม skill แม่งแบบ สุด <laughs> สุดจริงแบบเล่นง่ายจริงนะครับ late game ก็แบบยืนสบายนะครับก็แนะนำเลยนะครับแนะนำเลยทุกคนใครอยากลองเล่น mage CC control หนักๆนะครับแต่ว่า Mobility การเคลื่อนที่อาจจะไม่เยอะมากนะครับก็ลองเล่น Ilumia ดูนะครับวิธีการเล่นก็ง่ายมากคือปัด skill เล่นเลยอะปัดสะบัดแปรงสะบัดสะบัดสะบัดเนี่ย เดินสะบัดเนี่ยเดินสะบัดแคทวอล์กอะเข้ามาโดนสะบัดทิ้งนะครับกลับมาฟันเพื่อนโดนเรายกอีกนะครับ ลำบากเหลือเกินผมบอกเลยชีวิตเพนเนี่ย คือเพนหรือว่าพวก assassin ทั้งหลายมันไม่ชอบ stun อยู่แล้วครับแต่ตัวนี้แบบเจ้าแม่แห่ง stun skill 1ปกติก็ stun แบบ passive ก็ stun skill 2ก็ผลักนะครับทำให้ตีไม่ได้ skill 3ก็ stun นะครับแล้วมันก็วน loop นรกแบบเนี้ย สมมุติโดน stun คนจ่าย CC chain CC เป็นๆเนี่ยนะครับมันจะ stun แบบให้หยุดเรื่อยๆหยุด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 แล้วถ้าเจออิลูเมียไม่ออกรองเท้ากัน CC ก็จะเละเทะกว่าเดิมอีกนะครับ แต่จังหวะนี้เขาก็บวกกันใช่ไหมเราเปิด ulti ยัดปึ้ม คือถ้าเราไม่ยัด ulti เนี่ยอาริสอาจจะรอดนะครับแต่พอเรายัด ulti ปุ๊บเขาก็โดน stun แล้วเราก็ stun ช่วยเพื่อนได้ด้วยนะครับก็เป็นอะไรที่ผมมองว่ามันดีอะนะครับมันดีเล่นเถอะนะครับเล่นเถอะนะครับสำหรับตัวละครตัวนี้นะ มีข้อสงสัยไงก็คอมเมนต์สอบถามได้นะครับส่วนพรุ่งนี้เดี๋ยวผมลงคลิปตัวใหม่ให้นะครับตัวใหม่กำลังจะเข้าไทยแล้วนะครับในพรุ่งนี้นะสำหรับเซเนสเทียนะครับใครที่อยากดูวิธีการเล่น skill อะไรล่วงหน้านะครับก็ลองย้อนดูในคลิปหลังๆผมได้นะครับสำหรับเซเนสเทียผมก็ลงไว้แล้วเนาะ ตัวมันแบบดีบอกแค่นี้สั้นๆง่ายๆว่าดีแล้วก็โกงนะครับก็เอาหัดเอาไปเล่นเอานะครับเดี๋ยวมันปรับ patch เมื่อไหร่จะเสียใจเอาไม่ได้เล่นตัวโกงขนาดนี้นะครับ โอเคก็ใครที่ยังไม่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันก็อย่าลืมกดให้กันด้วยนะครับทุกคนขอบคุณมากๆเลยนะฮะ จริงเกมมันจบได้ตั้งนานแล้วแหละนะเราแค่ไป <laughs> ยืนปาสกิลปาโป๊กปาโป๊กปาโป๊กนะครับ โอเค เดี๋ยวไงวันนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการกดติดตามทุก Subscribe นะครับ ก็ฝากกดติดตามให้กันด้วยนะครับ อยากให้ปีนี้เนี่ยคนติดตามถึงสัก 250,000 นะครับ ไม่รู้จะถึงหรือเปล่านะยังไงก็ช่วยๆกันหน่อยนะทุกคน วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ